สวัสดีครับทุกคนครับ ผม kai siamrut นะครับ หลังจากที่ทำคลิปปูพื้นสวนนะครับ ก็มี FC หลายท่านให้ความสนใจนะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมานำเสนอ การปูพื้นสวนนะครับ แบบละเอียดนะครับ เนี่ยครับพื้นเดิมของผมจะเป็นพื้นเก่านะครับทำไว้นานมาก จะใช้กรวดหินกรวดนะครับ หินกรวดที่อยู่ตามแม่น้ำนะครับ ตามบ่อทราย ขนาดเล็กฝ่านิ้วก้อย นี่ครับเดี๋ยวผมจะปูทับไปเลย วิธีการนะครับก็เอาแผ่นปูนนะครับ ทางเดิน แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับ ลองวางเรียงดู ของผมก็จะวางแบบนี้ครับ หรือใครจะวางเป็น2แถวก็ได้นะครับ แผ่นปูนนะครับมีหลายแบบมาก ลองไปดูตามร้านที่ขายแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นหินกาบ เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ ขั้นแรกนะครับจะใช้ทรายหยาบรองพื้น มีคนถามว่าไม่ใช้ทรายหยาบได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่าพื้นมันจะไม่เสมอ เป็นทรายก่อสร้างทั่วไปนะครับ เนี่ยครับเอามารองพื้น ถ้าของใครเป็นพื้นดินก็ ลงให้ทั่วเลยนะครับ ของผมมี พื้นปูนอยู่ก็จะ ไม่ต้องเอาใช้ทรายนะครับ เพราะพื้นจะเสมออยู่แล้ว ใช้แผ่นไม้ปาด ให้เสมอนะครับ คือเราจะใช้ระดับน้ำจับด้วยนะครับ ว่าให้น้ำมันเอียงไปทางไหน จะได้ไม่ขัง เสร็จแล้วนะครับ ใช้แผ่นปูสีดำนะครับ พลาสติก หาซื้อได้นะครับ ตาม Global House ก็น่าจะมีนะครับ Home Pro หรือร้านขายวัสดุ ก่อสร้าง แนะนำให้เลือกแผ่นหนาๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับแผ่นปูนของผมจะใช้ 40 เซนนะครับ 40 คูณ 40 แผ่นละ 20 บาทนะครับ อันนี้ให้ปูให้ดูคร่าวๆนะครับ หลังจาก ปูไปก็ฝนตกมาพอดี น้ำไม่ขังนะครับ เดี๋ยวเราใช้หินกรวดลง เนี่ยครับผมลองทำดูคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ขนาดหินนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบก้อนเล็กก้อนใหญ่ ที่ผมปูนี่จะเป็นขนาดเล็กกว่านิ้วก้อย นิดนึง มีหลายขนาดมากครับ เนี่ยครับปูไปก็ ประมาณครึ่งหนึ่ง วิธีปูนะครับ จะปูให้หนาประมาณสัก1นิ้วโดยประมาณ ถ้าปูบางเกินเวลาเดินครับ มันจะยุบ มันจะ ไม่ค่อยแน่น ปูสัก1นิ้ว มาดูกันวิธีการ เนี่ยครับก็โรยบนแผ่นพลาสติกสีดำ นะครับ หินกรวดนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ลองดูตาม ร้านวัสดุก็น่าจะมีนะครับ หรือร้านจัดสวนต้นไม้ที่ขายต้นไม้ บางเจ้าก็น่าจะมีขายนะครับ ลองหาดูนะครับ เนี่ยครับผมจะโรย หินกรวดให้ทั่วเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้แผ่นกระดานแผ่นไม้ เนี่ยครับปาด จะได้เสมอพื้นเสมอนะ วิธีการก็ปาดแบบนี้ครับ ไม่ยากครับทำง่าย แนะนำให้ทำสัก น้อยๆก่อนนะครับสัก 3-4 เมตรต้องลองดูก่อน ค่อยๆทำนะครับ ทำช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับจะได้ไม่ร้อน อันนี้ผมต้องถ่ายวิดีโอเลย ต้องใช้แดด อาจจะร้อนนิดนึง ถ้าทำช่วงเช้าช่วงเย็นอากาศจะดีครับ จะไม่ค่อยเหนื่อยแล้วก็จะสนุกกับการ จัดสวน เนี่ยครับ มาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ไม้กระดานหาตามบ้านนะครับยาวสัก1 เมตร นะครับแล้วก็ใช้ปาด ถ้าใช้ไม้กระดานปาดมันจะเสมอนะครับ นะครับ ก็ใช้มือช่วยนิดนึง เนี่ยครับใช้มือช่วยนิดนึง แผ่นทางเดินนะครับลองไปดูมีเยอะมากแบบกลมแบบเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบลวดลาย ตามร้านขายวัสดุ เกี่ยวกับตกแต่งที่มีหินนะครับแผ่นหิน แผ่นทางเดินเท้า แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะวางแบบไหนก็ได้เนี่ยเสร็จแล้วก็จะใช้น้ำฉีดล้างฝุ่นนิดนึง เพราะหินกรวดที่เรานำมาจะมีฝุ่น เนี่ยครับฉีดล้าง ไม่ยากครับค่อยๆทำ ทีละเล็กละน้อยนะครับ วันละ 3-4 เมตรก็ได้ อันนี้พื้นที่ของผมก็กว้างประมาณ3 เมตร ยาวประมาณ13 เมตร ก็ทำอยู่หลายวันเหมือนกันครับ ค่อยๆทำ เนี่ยครับใช้น้ำฉีดให้ทั่ว เนี่ยครับหลังจากที่ฝนตกมาดูกันว่าน้ำจะขังไหม น้ำไม่ขังนะครับมันก็จะลงด้านที่ต่ำ เนี่ยครับ อันนี้ถ่ายหลังจากฝนตกหนักมาก เนี่ยพอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จัดสวนข้างบ้านนะครับ ลองดู ใครมีที่ ว่างๆเป็น พื้นที่หญ้ารกร้างอะไรนะครับ ลองจัดดู เปลี่ยนมุมมอง ต้องปูพลาสติกสีดำนะครับ เพื่อหญ้าวัชพืชจะได้ไม่ขึ้น แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากนะครับ ยังไงสบายเลย เราก็ปล่อยไปเลยนะครับ เนี่ยครับ สวนข้างบ้าน จัดแบบง่ายๆนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ